เนื้อ สดๆเลยครับผมเดี๋ยวจะทำเนื้อแดดเดียวเนาะกับทำส้มไอ้ทำแหนมไว้
ก็บอกว่าสมุดเกียบ้าตะเกียให้เตาวางเกียนี่วันนี้เลย
นะครับห่อแหนม นะครับผม
กูเกียวางจะ พิลึก
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าวันศุกร์เนาะ เดี๋ยวจารย์สุขจะเอาเนื้อครับชุดเนื้อ นี่พี่น้อง เนื้อชุดนี้ครับผม
เมื่อเซ็งแพ้
เราจะ มาทำเนื้อแดดเดียวเนาะ เนื้อแดดเดียวแล้วก็จะทำ แหนมครับทำแหนมเนื้อเอาไว้กินเป็นวิธีการถนอมอาหารนะครับผมที่ไว้กินได้ระยะนานนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขจะลงมือเลยครับผม เดี๋ยวจะซอย เป็นชิ้นนะครับเป็นชิ้นบางๆขนาดข้อมือเนี่ยทำเป็นเนื้อแดดเดียวก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้วยกันเลยเดี๋ยวลงมือเลยครับผม
เนื้อแดดเดียวต้องเอาแบบนี้นะมันมีน้ำมันมันจะได้แซ่บตัวนั้นเอาไปเฮ็ดแหนมค่ะ
เนื้อแดดเดียวนะครับ
เออเอาแบบ
ต้อง
ติดมันมันยังแซ่บเนาะ
แบบนี้นะครับ ได้
ไปเซ่อันเพื่อนล่วงนั่นคือไปเซ่ล่วงซะในเลยแซงเลย
นะแบบนี้ได้เนาะ
เออ
แบบนี้ได้ เนี่ยต้องทำอย่างนี้นะ
เนื้อแดดเดียวอ่ะก็ต้องเอือบกันโตกัน
เป็นชิ้นอย่างนี้ขอกระมังเองหน่อยครับ
รสดีเจ้า
อย่างนี้เลย นี่นะครับทุกท่านทำเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเอาประมาณนี้พอบางๆพอนะครับ
กระเทียมชูรส กินเอาลงแม่ติ่ง
แล้วเราก็มาทอด ทีเด็ดเลยครับผม มา เนื้อแดดเดียวเป็นวิธีการถนอมอาหาร ได้กินนานเนาะ ถ้ามีตอกเอาตอกก็ไหมตอกมา ตอกใส่เป็นพวง ขาไม้ไผ่ ตอกเรามีไหมครับ
ตอกตารุอีซิ
ใช่
ไม่ต้องเอาซิให้เอือบสกี้จะให้เพียงโจะวิ่งเลยเหรอสิ
เนาะ
เออไปซิตาโร
โอเคครับผม
จะสกี้จะก็เอือบเอือบเอือบจะก็พึ่งเซ็ก
นี่นะครับทำอย่างนี้บางๆ
ตะกี้เลยหนาว
มันจะได้แห้งเร็วเนาะทุกท่าน
อืม
หนูก่อนตำกระเทียมให้หน่อย ตำกระเทียม เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเชฟช่วยตำกระเทียมแล้วก็
กระเทียมหลังแม่
ตำกระเทียมแล้วก็หาใบตองกล้วยไว้นะครับผม หาใบตองกล้วยไว้ให้หน่อย
กระเทียมเนี่ย
ครับ
มีกระเทียมมันไม่ต้องแล้ว
วันนี้ครบวันแล้วเดี๋ยวจะลงไปทำงานแล้วครับผมวันนี้ จารย์สุขจะลงไปทำงานแล้วนะครับผมเดี๋ยวทำเนื้อไว้กินก่อนนะครับผม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของเราไปแล้วนะครับผม
โอ้แม่
เดี๋ยวตอนปรุงเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับ นี่ครับเนื้อที่จารย์สุขไอซอยไว้เรียบร้อยครับเอาไว้ทำ เนื้อแดดเดียวนะครับผม ส่วนอีกชุดนี้เราจะ มาทำแหนมเนาะแหนมเนื้อนะครับที่ห่อใบตองครับเอาไว้ ไปกินได้หลายวันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องเคียงนะครับผมเครื่องเคียงของเราที่จะ จัดเตรียมก็จะมี กระเทียมนะครับ มีกระเทียมมีชูรสเนาะมีเกลือนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหมักแล้วก็ไปตากแดดอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับ เราจะทำการปรุงนะครับก็มีเกลือชูรสรสดี นะครับซอสหอยหน่อยนะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวลงมือเลย
ห้องเด้อตัวละ
ซีอิ๊วขาว นะครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับผม ชูรส รสดีใส่ไป เนื้อประมาณ5 โลเนาะประมาณ5 โลครับ ประมาณ5 โลนะครับ ซอสหอย
โอ้ยอ่อนครูล้นนะหุงอาหารมันมาได้นั่งนึ่งแล้วเกี่ยวแล้วแก้นะ
นะครับซอสหอยใส่ลงไป
ไม่ให้อันบ่พึ่งตาเราทุกละหก จูสมองในเด้อ
เกลือนะครับผม
ไปด้วนไปอีกเยอะอ่อนรักเขาแก่
โอเค
นั่งเขาคลีนไปพูดเหรอพูดอีกอ่อนเยอะ มาไปถึงพูดมากเอาล้อนี่แหละตาสมองเอาล้อ
อนุญาต ผูกปากกันมัดถุงก่อน
อ่อนละ
กระเทียมใส่กระเทียม
โอ้ โหให้จะหายนะ
นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะทุกท่าน
โง่ไปกับเบียขับตะเมอจะดุ้งเบียโง่เนาะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
เนี่ย
เนื้อประมาณ5 โล
โมโหหิวเลยยังไม่ได้กินนมเลยตั้งแต่ตื่นมา
หนัก 5 โลนะครับผม
โมโหหิว จำให้เลย เตือบเนื้อที่อ่างเที่ยวว่าเสมอในไหน เพราะเสมอเป็นเพราะแบบนี้ก็ไม่ เป็นเพราะอะไร
เอาเลยค่ะ เอาใส่ฟันก็ได้ไม่ใช่เหรอมัน
ชาโลกถึงก็ไปรุ่นเลยละ
ใช้เหล็กที่ลวกแหละถูกแล้ว
ไปเรื่อยเลย
ใช้ลวก
อันละเจ้าคนรุ่นหลังขาไปเลย
ใช้ตรง อืม
ต้มจะเร่หรือปัง จะเร่ต้ม
หอมน่ากินไหมครับทุกท่าน เนี่ย นี่ครับผม
หม้อไปต้มยำซุปเด้อยาย
นี่ครับผม ยอดเลย
แม่บอกว่าจะเอาเสื้อ โอจะเอาเลือกเอา กินกับแม่
โอเคครับผมเราจะ ทิ้งไว้สักพักเนาะเดี๋ยวค่อยเอาไป ตากครับผม โอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็จารย์สุขจะไปสับแหนมครับชุดของชุด นี้ก็ เนื้อแห้งแดดเดียวของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยครับผม
ไปจกเลยตัง
โอเคครับ
อังครู
นี่ครับผมเนื้อที่เราหมักเราก็จะทำการตากเนาะใส่ไม้ไผ่อย่างนี้ครับทุกท่าน ตากก่อนนะครับ ทำเนื้อแดดเดียวครับผมเอาไว้กิน ได้หลายวันครับผม นี่เลยครับ ดูเลยทุกท่าน ตากไว้แล้วก็พลิกข้างเนาะ แดดเดียวครับก็สามารถทานได้ครับทุกท่าน เป็นไงครับ
เออแล้วมีตอนจะในโต๊ะเราสุกาละมัง
น่ากินไหม นี่เลย
กะชุบอบและชุบไม่ได้กี่ ที่ไหนโต๊ะเราทำ
เราหั่นบางๆครับถ้าหั่นหนามันจะ นั่นนะครับผม มันจะแห้งช้านะครับ
นี่คือ
หอมกระเทียม สุดยอดเลยครับ
บ่อ้อนแต่มนแต่ก็อ้อนซ้ำที่และคือจะอ้อนอีก็ดี อ้อนซ้ำก็ห้าคนที่ จัด สมุดสี แต่ก็เบ้าที่กล้องยืนโน่นนะ กล้องโอ้ อันนี้มาที่หาผู้จดรายการนะเช่นยิงแถม
โอเคครับผมคลิปเนื้อแดดเดียวของเราก็จะสำเร็จเรียบร้อยคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ